ร้านบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นที่ไม่งก ไม่กักทำทุกคำแล้วเป็นร้านที่อยากแนะนำมากที่สุดในตอนนี้ ที่นี่เลยครับ Tsunami Sushi สาขาซอยชัยพฤกษ์พัทยาเฉพาะสายพรีเมียมชื่นชอบฟัวกราและอูนิที่นี่เขาจัดเต็มให้แบบไม่อั้นได้จุใจไม่ต้องกังวลเรื่องราคาครับ
โดย ที่ กิน
แล้วมีเมนูที่หลากหลายมากกว่า สองร้อยห้าสิบ เมนูมีคุณภาพเกินราคากันความสดใหม่วัตถุดิบคัดมาอย่างดีสามารถสั่งได้อย่างจุใจกินเท่าไหร่ก็ได้ไม่มีอั้นเลยสำหรับราคาบุฟเฟ่มีให้เลือกสามแพ็กเกจเริ่มต้นกันที่
ที่ รับประ วัด สาม จะ
ห้าเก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 ้า
เจ็ด
และ หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ครับที่สำคัญเป็นราคาที่รวมเครื่องดื่มและของหวานแล้วบอกเลยคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจริงๆ
แล้ว บอก
แล้วตอนนี้ที่พลาดไม่ได้เลยครับคือ special menu
ฟัวกราแห่งท้องทะเลอังกิโมะ
แนะนำเลยอยากให้ทุกคนได้ลองที่ผมชื่นชอบเมนูของร้านนี้มากๆเลยคือหอยนางรมญี่ปุ่นหลากหลายสไตล์จัดเซตมาได้น่ากินมากสดใหม่หวานฉ่ำสุดๆเมนูอื่นๆก็เด็ดไม่แพ้กันซูชิที่เข้าแถวกันมามีหลากหลายหน้าราคาคือคุณภาพทั้งนั้นทอดของกินเล่นก็มีให้เลือกเพียบของย่างเมนูร้อนก็ทำถึงทุกเมนูสายเนื้อลองแล้วจะไม่ผิดหวังปลาไหลที่ราดด้วยซอสฉ่ำๆก็อร่อยจนหยุดไม่ได้
แล้ว มี เนื้อ เม ซู แต่ ของ อย่าง หรือ
สายแซบยำกุ้งยำแซลมอนแซบถึงใจ หรือจะสายดองกุ้งดองแซลมอนดองเนี่ยก็เด้งสดอร่อย บอกเลยว่ามาร้านนี้ร้านเดียวได้กินครบคุ้มทุกอย่างจริงๆ ไม่ว่าจะมากี่ทีก็ไม่มีเบื่อครับ แล้วที่สำคัญเราสามารถนั่งทานได้ถึง สอง ชั่วโมงเต็มคุ้มแบบนี้แล้วจะไปที่อื่นทำไมแล้วไม่อยากพลาดรีบพุ่งตัวไปเลยครับที่
อิ่ม ดู
Tsunami Sushi สาขาซอยชัยพฤกษ์พัทยาเพื่อนๆจะรู้ว่าคำว่าคุ้มที่แท้จริงมันเป็นยังไง
แล้ว